พี่นะพี่นะมีเลือดสำรองเฮ้ยปืนเหมือนกันเลยหวัดดีจ้าหวัดดีไอ้ snipe เป็ดอีกแล้วหนูโดน snipe พี่เป็ด snipe เป็ดย่าง เอ้าเพิ่งรู้ว่าตนเองมาอยู่ข้างบน
อุ้ย
เออ
พ่อหนุ่มพี่พี่โดนพ่อหนุ่มเท็ดดี้ฆ่า
โดน โดนหนูโดนพี่เป็ดย่าง หนูโดนพี่เป็ดค่ะ เว้ยใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะโว้ยวายฆ่าอย่างน้อยก็ฆ่าได้นะ พี่เป็ดจะคิดจะฆ่าดูเหรอเออเนี่ย ไอ้เจี๊ยบ ยิงดิ
อาเจออาเจี๊ยบอาเจออาเจี๊ยบ
เดี๋ยว
ประมาณประมาณยังอยู่ที่หนึ่งของสีแดงอยู่ปะไอ้สี
เฮ้ยพี่เป็ดโดนฆ่า เฮ้ย เฮ้ยพี่เป็ดพี่เป็ดเฮ้ยพี่เป็ดชุบตัวเองพี่เป็ดชุบตัวเอง
พี่เป็ดชุบตัวเองได้เหรอ
เออหนูเห็นฟื้นต่อหน้าต่อตาเลย อยู่ดีๆพี่เป็ดก็ลุกขึ้นมา พี่เป็ดเป็นผี ว้ายสไนสไนเจอสไนเจอสไนหวัสดีจ้าพี่เป็ดเออ หนูตาย พี่เป็ดเอาพี่เป็ดเอาเลือดหนูเหรอ
โอ้ไม่ไหวเลยอ่ะมีคนชิงธงไปแล้วเป็ดโอ้โห เราจะแพ้มันไม่ได้นะ
ว้า
เป็ดเปิดอมตะไปเอาธงเลย
เอเออสไน
เป็ดเปิดอมตะไปเอาธงเป็ด
ฆ่าพี่เป็ด คิดจะเอาธงหนู หนูฆ่าเสียก่อน เออไป ไป เออพี่เป็ดใช้อมตะพี่เป็ดโกง พี่เป็ดใช้อมตะ
<laughs> ทีมฉันจะไม่แพ้
ทุกคนไปเอาธงมา
ทีมฉันจะไม่แพ้ทีมฉันจะไม่แพ้ ทีมฉันจะไม่แพ้ทีมฉันจะไม่แพ้
ว้าย
เสมอกันหนึ่งหนึ่งแล้วนะตอนนี้ ประมาณตาย
เออเฮ้ยเลือดเขาเหลือนิดเดียวแล้วอ่ะหนูจะไปฆ่าพี่อาร์ต
<laughs> พี่ก็โดนพี่ก็โดนฝั่งประมาณฆ่าแล้วตอนนี้มันมีคนที่ผมขาวๆอยู่อ่ะ
หนูจะไปฆ่าพี่อาร์ตเฮ้ยได้ได้ธงคืนแล้ว
ไม่มีทาง
หวัดดีจ้าโอ้ย
ไม่
โดน snipe เป็ดอีกแล้วอ่ะ
ไม่มีทางได้ธงคืนเพราะทีมพี่มีคนเป็นอมตะเอาธงได้
พี่เป็ดไง
อืม
แค่ฆ่าพี่เป็ดแล้วรีบเอามาแค่นั้นอ่ะ แต่จะฆ่าพี่เป็ดด้วย snipe snipe สู้ snipe เออเอ๊ะพี่เราต้องฆ่าพี่เป็ดอย่าให้พี่เป็ดมา
เออ
เอาถ้าพี่เป็ดมาเราจะตายเฮ้ย snipe เป็ด <laughs> เฮ้ยพี่อาร์พี่อาร์ฆ่าหนูเหรอ
<laughs> พี่ไม่ได้ฆ่านะพี่เพิ่ง <laughs> พี่เพิ่งตายมาเมื่อกี้
เมื่อกี้มันมันขึ้นมันขึ้นพี่เป็ด อยู่ดีๆมันกลายเป็นขึ้นพี่อาร์ตเฉย
อ๋อก็แสดงว่าพี่เป็ดตายเร็วไงพี่เป็ดฆ่าหนูแล้วพี่เป็ดตายเลยอ่ะมันก็เลยขึ้นพี่อาร์ต
เออ ใช่ หนูเห็นโดนยิงเต็มๆเลย
ใช่พอพอพอพี่เป็ดตายแล้วปุ๊บมันก็จะกล้องมันก็จะมาอยู่ที่พี่อาร์ตไงแต่ว่าพี่อาร์ตไม่ได้ฆ่าประวานเพราะว่าพี่อาร์ตเพิ่งตาย
อันแน่สไนไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้ฆ่าหนูหรอกบ่ฆ่าดอกไม่ได้ฆ่าดอกเอ้ย
ไอ้ไอชุดนอนนี่มันหลายรอบแล้วนะ
อี อ่ะพี่เป็ดหนูโดนฆ่าโดยพี่เป็ดเลย ไม่โดนฆ่าจากคนอื่นเลยโดนฆ่าจากพี่เป็ดอย่างเดียว
<laughs> ขอสองหนึ่งอ่ะ
ในสไนสไนล้านหนึ่งเจอกับสไนเริ่มต้น
หนึ่งหนึ่ง
สไนล้านหนึ่งเจอกับสไน
สองหนึ่งดิพี่พี่โดนสองตัวลุมอ่ะ
level up
นี่
อืม อันนี้อะไรอ่ะ
It's where it go
ฮะ มีกระสุนหมดด้วย ลืม ใช้อันนี้ดีกว่ากระสุนเยอะกว่าเฮ้ยใครใช้มอเตอร์ดู ใครใช้มอเตอร์ เอ เอ เออ
พี่เห็นประมาณรอย
หนูใช้มีดด้วยกัน หนูใช้ฆ่า หนูฆ่าเขาหวัดดีจ้ะพี่อาร์ตไม่
<laughs>
พี่อาร์ตจะเอาธงหนูเหรอ พี่อาร์ตตายไปซะ
ใครบอกพี่อาร์ตเจ้าธง <laughs> พี่อาร์ต
เอาหนูเห็น
พี่อาร์ตจะเอาปืนพี่
พี่อาร์ตอยู่ใกล้ธง
พี่อาร์ตจะเอาปืนกามเทพไปยิงประมาณไง เนี่ยปืนกามเทพไม่เห็นเหรอ
ปืนอะไรอ่ะ
<laughs> ก็ปืนที่มันเป็นปืนกามเทพไง
ปืนอะไร
ปืนคิวปิด
เออ หนูหนูฆ่าหัว แต่หนูไม่เล็งไม่เก่งเล็งหัวเลย
ยิงตัวก็ได้ไม่เป็นไร
ว้ายพี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตเจอพี่อาร์ต
หนูระวังนะ
ใจไฟแน่
เออกระสุนยังไม่ได้เติม
เอ๊ะ เฮ้เฮ้ว้ายลืมกระเติมกระสุนนะไปเลยไปพี่ไปกระสุนไปเจ๊เจ๊เจ๊จ๋า
ลืมเติมกระสุนลืมเติมกระสุน
เมื่อกี้หนูกดทุกปุ่มเลยนะเมื่อกี้
อ่า
กดทุกปุ่มวิ่งหนีพี่อาร์ต
<laughs> กด อี วิ่งหนีอ่ะ
กดทุก กดปุ่มกดทุกปุ่มเพื่อวิ่งหนีพี่อาร์ต
<laughs>
โอ้ ไม่ได้เติมกระสุน
ไม่ไม่อยากโดนปืนกามเทพพี่ยิงเหรอ <laughs>
หนูหนีดิหวัดดีจ้าเออ
ปืน ปืนกามเทพ
หนูฆ่าลิงได้ หนูฆ่าลิงได้
เขามาเรียกไก่โคตรกากอะ
ปืนกามเทพคิวปิช
กรรมเทพก็ไม่สามารถทำอะไรหนูได้หรอก เพราะหนูมีปืนป่ระจำตัวหนู
นี
เว้ยเออตาย ปืนประจำหนูตัวหนูหนูชอบ เอ เค หนูชอบปืนแบบปืนรัว
<laughs>
หนูชอบปืนรัวมาก
พี่ <coughs> พี่อาร์ตก็ตอนนี้ก็เจอดวลกันสองหนึ่งครับน้อนๆพี่ก็ นำไปสองศูนย์แล้วครับน้องๆก็ดูเอาละกันนะครับน้องๆพี่ก็ตึงเกินนะครับน้องๆ ตายหนึ่งครับ ตายสองครับ <laughs> หกคิวแล้วน้องๆสองหนึ่งเอาพี่ไม่ลงอ่ะน้องน้องน้องพี่ก็ตึงเกินนะครับ อืมสองหนึ่งเอาพี่ก็ไม่ลงครับนั่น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  โอ้โห มันหน้าหลัง นี่เอาสไนมาวัดด้วยนะ นี่เออเอาว่ะ อันนี้ประตูมิติเหรอ ประตูเดเรมอนเหรอเพื่อน อุ้ยทะลุได้ประตูโดเรมอน ประตูมิติประตูโดเรมอน หาพี่อยู่เหรอน้อง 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 <laughs> สองหนึ่งเอาพี่ไม่ลงอ่ะน้อง <laughs> อย่างรั่ว โอ้ยปั่นจัดอ่ะ สองหนึ่งเอาพี่ไม่ลงอ่ะน้องพี่ก็ตึงเกินนะครับนอนนอน <laughs> สองหนึ่งเอาพี่ไม่ลงเอานอนนอน